นะคะ คือการมีสามีเนี่ยนะ เขามาจากกาตาร์สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลย ระบบญาตินี่นะ คือเอาจริงๆ ผู้หญิงทุกคนก็คงเข้าใจ ผู้ชายทุกคนก็คงเข้าใจนะ ใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ จะมีญาติผัว ญาติเมีย <laughs> ใช่ไหม จะมีญาติผัว จะมีญาติเมียนะ ญาติฉัน ญาติเธอ แล้วทีเนี้ยพอเรื่องราวเกี่ยวกับคดีกกอก เรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อพวกเราที่อยู่ในช่อง YouTube กกอกนะคะ เอ่อ ตัวหลักตัวความอย่างเช่นแม่สาหรือว่าฝั่งของจำเลยนะคะ ทีนี้ แม่สาเห็นแม่ยานเล่าเรื่องวันนี้เกี่ยวกับเรื่องบัวนะคะแม่สาแม่สาก็เลยนึกถึงตัวเองพี่สง่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มัดรวมกันตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็จะเล่าเรื่องระบบญาติอะไรแบบนี้ให้ฟังแม่สาเคยอยู่ในภาวะที่ถูกกดดันอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ คือภาวะตอนนี้แม่สาเข้าใจผู้หญิงคนนั้นนะคะผู้หญิงคนที่เป็นพี่สาวของอีแกบดำอะ <laughs> นะ ฉันเข้าใจนะ แม่ชมพู่เข้าใจสถานะของพี่สาวอีแกบดำของไอ้ไหลนะคะอีแกบดำของไอ้ไหลนั่นแหละนะเข้าใจพี่สาวอีแกบดำนะคะว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงเพราะว่าแม่สาเคยตกอยู่ในสถานะนั้นเคยตกอยู่ในภาวะแบบนั้นด้วยที่ ญาติฉันญาติเธอตอนนั้นจำได้บ้างไหมคะว่านะจำได้ใครจำได้บ้างว่า เอ่อแม่สาไม่ดูแล พ่อแม่สามีใช่ไหมคะ นะเมื่อก่อนนะแม่สาเคยถูกดูถูกเคยถูกหมิ่นว่า ไม่ดูแลแม่ของอดีตสามี นะ แล้วก็ ไม่ดูแลฝั่งนู้นไม่ดูแลฝั่งนี้คือเอาจริงๆนะคะเอาจริงๆเราเป็นตัวเรื่องตัวความตัวที่แบบว่าวุ่นวายที่สุดในชีวิตเราแล้วที่เราเกิดอะไรอะไรกับตัวเราก็ก็ยากแล้วก็หนักแล้วนะคะทีนี้มาโดนถึงนะ คนทำไมไม่ให้เงินคนนี้บ้างทำไมไม่ให้เงินคนนู้นบ้างทำไมเธอไม่ใจดีกับคนนั้นทำไมไม่ใจดีกับคนนี้ทำไมเธอไม่ดูแลญาติสามีทำไมเธอไม่ดูแลญาติตัวเองคือเอาจริงๆนะอยากอยากจะปี๊ดมากๆเลยว่ากูเฉพาะกูนี่กูก็จะตายอยู่แล้วอะ ตัวเองกูเนี่ยกูก็จะไม่รอดอยู่แล้วอะนะ ตอนนั้นก็คือแบบเครียดมากทั้งเครียดทั้งเหนื่อยแล้วก็ตะโกนก็ไม่ได้ พูดดังก็ไม่ได้นะทุกความเคลื่อนไหวของเราอะนะหายใจดังก็ไม่ได้ค่ะ ทุกความเคลื่อนไหวของเราถูกจับจ้องแล้วก็ถูกเอาออกไป เอ่อ วิพากษ์วิจารณ์นะ กินกุ้งก็กินคนเดียวไปเที่ยวก็ไปคนเดียวนะ ไม่แบ่งคนอื่นกิน ขี้เหนียวโน่นนั่นนี่ มึงก็ให้แต่คนนู้น ไม่ให้คนนี้ ไอ้คนนี้ก็เป็นอย่างนู้นนะเลี้ยงแต่ข้าวเพื่อนเลี้ยงเลี้ยงข้าวแต่เพื่อน เลี้ยงข้าวแต่นี่คนในครอบครัวไม่เลี้ยงไม่ดูแลอะไรเงี้ย คือ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าสื่อหรือว่าคนที่เข้ามาใกล้ชิดตัวเราที่เขาเอ่อเอาจริงๆอะนะ ผู้อื่นน่ะ ผู้อื่นน่ะนะคะ คนอื่น คนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะ เวลาที่เขาเข้าหาเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนอื่นที่เขาเข้ามาช่วยเหลืออะไรเรา เราควรจะตอบแทนเขานะคะ คนในครอบครัวตอบแทนไหมตอบแทนค่ะ แต่ว่าเราอะคิดว่าคนในครอบครัวเราเข้าใจตัวเรามากที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อหยิบยื่นหรืออะไรโดยที่แบ่งปันโดยที่ไม่ต้องเอาออกมาพูดหน้าสื่อหรืออะไร เราคิดว่าหลังบ้านนะสิบบาทห้าบาท หรือว่าแกงถุงนึงหรือว่าอะไรอะไรที่ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ ก็คงเพียงพอหรือว่าคือไม่ได้ขาดการติดต่อไม่ได้ขาดการดูแลนะนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆนานๆทีมาทีนะคะ เพื่อนนานๆทีมาทีแล้วเวลาที่เพื่อนช่วยเหลือเรา เราตอบแทนไปนิดนึง และไอ้คนนี้คนกลุ่มนี้มันก็จ้องมันก็มองอยู่ว่าเราดูแลแต่เพื่อนดูแลแต่คนอื่นโน่นนั่นนี่อะนะ คือคนที่เขาจะเอาอ่ะ คนที่เขาจ้องอ่ะ เขาจ้องเราอยู่ตลอดเวลานะ ทุกการเคลื่อนไหวของเราเขาจ้องเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อนช่วยเหลือเราเราตอบแทนเขาใช่ไหมคะ ถูกไหมนะ คนที่มาจากข้างนอกเขาเขามาหาเราหนึ่งครั้ง เราก็ตอบแทนเขาไป แขกที่มาบ้านเราเขามาหาเราเราพาเขาไปกินข้าวหนึ่งครั้งนะ และทีนี้คนนี้ก็มองอยู่นะ อย่างไอ้แนนจุอะนะคะ แนนจุนานๆทีนะทำข่าววนมาแถวสกลนครนี่มาหาแม่ทีนึง ไปไปกินข้าวกัน กุ้งเผามาแนนนะ แนนเป็นคนซื้อกุ้งอ่ะมากินที่บ้านแม่นะ แนนเป็นคนซื้อกุ้ง แม่เป็นบ้านแม่เป็นสถานที่เราช่วยกันเผาทำกุ้งเผาทำอะไรทำน้ำจิ้มทำอะไรกินกัน ไอ้นี่ก็เห็นกุ้งก็ไม่ได้นะ ทุกความเคลื่อนไหวเป็นความผิดหมด แล้วนานๆเราเจอกันทีนึงปีนึงเราเจอกันทีนึงอ่ะพอเรามีกินมีอะไรกันก็นะ แต่ว่าพวกเธอที่ฉันหยิบยื่นนิดๆหน่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยมันไม่มีค่านะคะ แต่ว่าเพื่อนฉันในปีนึงมาทีนึงฉันก็คุยกับเขาก็ไม่ได้นะเขาให้ประโยชน์กับฉันไหมเขาให้อะไรกับฉันไหมอะไรพวกเนี้ยนานๆทีเราตอบแทนกันเราคิดถึงกันอะไรแบบนี้แต่ว่า เออเธอก็อยากมาอยู่ในบริบทเพื่อนนะสรุปแล้วไม่รู้ว่าอยากจะเป็นเพื่อนหรืออยากเป็นญาติแทนที่จะเข้าใจที่สุดมากกว่าคนภายนอกก็ไม่ใช่นะคะ นะอันนี้ไม่ได้อวยเพื่อนไม่ได้อวยคนข้างนอกหรืออะไรนะอยากจะพูดว่าตอนนี้นะ ตอนนี้แม่สาเข้าใจเอ่อผู้หญิงฝั่งตรงข้ามของแม่สาคนหนึ่งแล้วแหละตอนนี้เธอจะถูกทึงเธอจะถูกดึงเหมือนแม่สาตอนนั้นนะคะญาติผัวญาติเมียนะทำไมเธอหยิบยื่นแต่ญาติเธอแล้วเธอไม่หยิบยื่นญาติฉันบ้างอะไรแบบเนี้ยแล้วตัวเองเอาตัวไปยืนอยู่บนพื้นที่ที่อยู่ฝั่งเขานะคะทีนี้ เอ่อตัวหลักของคนที่เป็นเป็นผู้ครอบครองพื้นที่นั้นเขาไม่อยู่ใช่ไหมคะนะเข้าใจเลยเข้าใจว่าความยุ่งยากอันนี้จะเกิดขึ้นกับเธอแน่นอนเหมือนที่ฉันเคยเจอนะคะ เธอเป็นตัว เอ่อเธอเป็นเหมือนแขกเธอเป็นเหมือน บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกแต่ว่าพี่ๆเข้าใจแน่นอนนะคะ ความเป็นสะใภ้อะนะคะ ความเป็นสะใภ้ที่ไปยืนอยู่ตรงพื้นที่ของเขานะ ทุกการเคลื่อนไหวของสะใภ้ที่เอื้ออารีมาที่ครอบครัวของตัวเอง เอื้ออารีมาที่พ่อแม่ของตัวเอง จะถูกพ่อแม่ของฝั่งสามีจับจ้องอยู่ จะถูกญาติของฝั่งสามีจับจ้องอยู่นะ พฤติกรรมการแบ่งปันของเธอจะถูกฝั่งญาติของสามีเธอจับจ้องอยู่ ยิ่งตอนนี้สามีไม่อยู่แล้ว ความอึดอัดความลำบากใจจะเกิดขึ้นกับตัวเธอแน่นอน เพราะว่าแม่สาเจอมาแล้ว อืมค่ะ พี่หวานใจ พี่เอพริลสวัสดีค่ะ แม่สาเจออะไรพวกนี้มาแล้ว บอกเลยว่าโคตรอึดอัดโคตรกดดัน แต่ว่านะยังโชคดีที่อย่างแม่สานะคะ แม่สามีบ้านตรงนี้นะ ที่เป็น เอ่อ ถ้าพูดภาษานักรบ พูดภาษาแบบเมื่อก่อนมันก็คือเป็นเอกราชอะ เป็น เป็นของตัวเองอะนะ อะไรประมาณนี้ นะ ที่เราเป็นของตัวเอง เรา เราอิสระนะคะ เรามีบ้านเป็นของตัวเองนะ อยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะ อธิบายไม่เป็นน่ะนะ บ้านนี้เป็นของเรานะ การหาเงินอะไรต่างๆ เรา เราช่วยเหลือตัวเองได้นะ เราอยู่ได้ เราช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่บนพื้นที่ของใคร เราไม่จำเป็นต้องแบบเออไปเกรงใจคนนู้นแล้วกลัวจะกระทบคนนี้อะไรแบบนี้นะคะ นะ น้อง น้องพงษ์สวัสดีค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่สาวของอีแกบดำอ่ะพี่มานพ <laughs> อีแกบดำเป็นพี่สาวของทนายไหลอีกทีหนึ่งนะ อีแกบดำเป็นพี่สาวของทนายไหล แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นพี่สาวของอีแกบดำอ่ะ เก็ตหรือยังพี่มานพ พี่โฉมศรีสวัสดีค่ะ นั่นแหละแม่สาเข้าใจถึงความอึดอัด ตอนนี้มันแค่เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้มันแค่เริ่มต้นนะ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะบอกไว้เลยว่าฉันเข้าใจเธอ และมันจะหนักหน่วงกว่านี้เรื่อยๆ ยิ่งนานวันไปเธอจะยิ่งอึดอัดนะ คนที่อยู่ข้างในกับคนที่อยู่ข้างนอกนะ ผู้ชายที่อยู่ข้างในกับเธอที่อยู่ข้างนอกจะได้รับความอึดอัดกดดันเท่าๆกัน แต่ว่าแค่อยู่คนละที่ ความอึดอัดจะเท่าๆกัน แต่แต่มันเป็นความรู้สึกคนละอย่างเฉยๆนะ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะ คนนู้นเขาคับที่แต่เขาอยู่ได้ เขายอมรับในพื้นที่ที่เขาอยู่ แต่คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ จะถูกขัง จะใจของเขาจะถูกขัง จะถูกกดดัน แล้วถ้านานวันไปนะคะ ยิ่งทรัพย์สินของเราร่อยหรอลงนะ นานวันไปทรัพย์สินของเราร่อยหรอลง คือทุกครั้งที่เธอจุนเจือ จุนเจือครอบครัวตัวเอง เธอก็ต้องหยิบยื่นครอบครัวนั้นด้วย เพื่อให้ balance กัน เพื่อให้มันเท่าเทียมกัน นะฉันเจอมาแล้วทุกครั้งที่หยิบยื่นบ้านนี้ฉันก็จะต้องหยิบยื่นบ้านนี้ไม่งั้นจะมีการเปรียบเทียบจนเราโคตรอึดอัดใจนะสุดท้าย เงินกูเบิด นะพี่เอกชัยสุดท้ายเงินเราหมดพี่แรงเราก็หมดเงินเราก็หมด พี่ออยหวัดดีค่ะพอเงินเราหมดเราก็เกิดความท้อถอยนะเกิดความท้อที่แบบว่าทำไมเราต้องหาเงินไปให้คนนู้นทำไมเราต้องหาเงินมาให้คนนี้วะ จริงๆนะเด็กวัดเส้าหลินหวัดดีค่ะ นะคะ จนพอเงินเราหมดแล้วพอเงินหมดเราหยุดหยิบยื่น เรากลายเป็นตัวชั่วเรากลายเป็นตัวเนรคุณนะ แม่สาจนแบบเจอเจอมาหมดจนสุดท้ายก็ ยอมยอมให้ เขาประนามเลย ยอมที่จะเอาชีวิตตัวเองไว้เพื่อที่จะเลี้ยงลูกเพื่อที่จะดูแลลูกยอมให้เขาประนามเลย หยิบคนให้คนนี้ปุ๊บไอคนนี้ก็บอกว่าทำไมไม่ให้ฉันบ้างนะให้แต่ฝั่งเธอแล้วทีนี้พอให้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็มองเราไปไปมามาเงินที่เราหาได้ทรัพย์สินที่เราหาได้เราต้องหยิบฝั่งให้ฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้พอทีนี้พอเราหาไม่ไหวเราหยุด กลายเป็นคนเนรคุณนะชีวิตเธอก็ไม่ต่างจากชีวิตฉัน เราโตมาด้วยกัน ฉันเข้าใจนะว่ามันคงไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอก อืม